ทิศเลยนะลูกสี่ทิศเลยนะลูกสี่ทิศเลยนะสี่ทิศเลยนะ
ครับ
ให้เลยสี่ทิศลูก
สี่ทิศ
สี่ทิศนะครับสี่ทิศ ขนม
แม่นั่งเครื่องเลขตัวใดเนาะแม่เลขเครื่องบินแม่แม่จำได้ไหมคะ จ้ะ โอ้เดี๋ยวแม่ให้
เดี๋ยวแม่ให้เนาะ
แม่ให้
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ FC เด้อใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวแม่ให้นะครับ
โอ้สี่ทิศสี่ทิศตรงนู้นด้วย ไปแล้วแม่จะสี่ทิศแล้วแม่ ขนม
โอ้คนหวานขนม คนแบบขนม
สี่ทิศ
สี่ทิศเลยเอา
เนาะโอ้มีคนหวานขนมหอมตัวนี้ ขอคนละแชร์นะครับคุณผู้ชมขอคนละแชร์นะครับ ใครแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุสาธุสาธุ
แป้งได้แล้วแม่
สาธุสาธุเอาแม่ลุกแล้วเอา
โอ้
เอาพรแล้วม้วนแล้วครับ สาธุเอาม้วนแล้วครับ
คนคนมักมวนนะครับท่านผู้ชม
พรแล้วพรแล้วพรแล้ว
อืม
อืม ผู้ได้พรผู้นั้นถือเลขเอากับพรนี่อาพรครับคุณผู้ชมมาพรพรพร พรเด้อพรเด้อ
พ่อจังจะถึงเลขเพิ่นว่า
อืม พรซอยเนี่ยเอาไหม เอาไหมช่องสีขอรภูมิทีวี
ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
เตรียมนะแม่สามตัวนะวันนี้เนาะ
มาแล้วจ้าแม่
ทางพูดในบ่แม่ด้วยทางพี่
แม่เนาะแม่เนาะมื้อนี้มาสวย
อืม
มาไว้เนาะ
มาไหว้ ลูกมาขอเลขเด้อ
เอาไว้คุณ
ลงเครื่อง
เอา
หลวงตาให้ไปแจกขอแน่
เน็ตไม่ค่อยดีนะครับแบบนี้นะครับ
พองขึ้นแล้วลูกบ้านหลังเนี่ยพองขึ้นพองขึ้นเลย
อืม
พองขึ้นจริงๆแล้วลูกโตมากเลย
ครับ อืม
สวยมาก
สวยอ๋อครับ สวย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 โอ้ ขอสามตัวเด้อ อ่ะ
ขอหน่อย
ครับ ขอสามตัวขอสามตัว
ขอยาสูบบ่แม่
ไม่ ดอกไม้ได้ไหมไม่ขอแม่มั่งเหรอลูก
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอาไปไม่ขอแม่เนาะ แม่ห่วงนะลูกนะห่วงมากนะลูก
ห่วงอะไรแม่ห่วง
ห่วงเนี่ยห่วงสมบัติแม่แม่ครองมาหลายร้อยปีแล้วนะลูก
กี่ปีแม่
บ่เอาดอกมาขอแต่รางวัลน้ำแม่ล่ะ
ใช่
ล้านเท่าไหร่แม่
ล้านเท่าไหร่ละลูก
ล้าน
ซื้อช้างเลยเปล่าละช้างอ่ะ ช้างอ่ะ
โอ้จะมา
ช้างแล้วนะ
งวดนี้สามตัวแม่ จะได้เลยแม่ทั้งงวดนี้ได้เลย
ช้างอ่ะ ช้างมันก็เก้าเนาะ
ครับ
ขามันละลูก
ขาสี
เอามาสิ ไหนล่ะ
กระดาษ
ถาดแม่อะ
อ๋อ
เอาถาดแม่มา
โอ้ยอย่าเล่นเด้อมือสั่นแล้ว
ลูกจุดอธิษฐานไม่ให้สั่นลูกไม่สั่น
เตรียมเลขด้วย
เอาที่ไหนลูกช่วยแม่หน่อย
เอาแม่เอาให้แม่เอา
ช่วยแม่หน่อยสิ
บ่ให้แม่เอาแล้วมันจะแม่
ขอน้ำกินหน่อย
ขอน้ำ
ขอน้ำกินหน่อย
น้ำก็ไม่เต็ม
ไปเอาน้ำก็น้ำ
เดี๋ยวเอามาเลยไหมเดี๋ยวเติมให้
แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
เติมให้แม่หน่อยนะ
จ้า
นะ
เดี๋ยวแม่บอกแม่จะเติม
จ้า
นี่แม่นบ่
ขอน้ำกินหน่อย
มัด
น้ำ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 
ความเปิดนะ
ทึกตึกอ่ะทึกตึกอ่ะเมื่อยอ่ะทุกตึกอ่ะเพิกตึกอ่ะ
เอาแม่
น้ำ
ตึกขึ้นยัง
กินแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อขอโชคขอลาภ
เมื่อกี้บอกช่างเนาะช้าง
น้ำมัน
อุ้ยน้ำเปล่าก็จืดแล้วแม่หรือจะกินน้ำสีบ่อ้าวกุมารหน่อยกินกุมารหน่อยนี่เด้อกุมารหน่อยกินละ
งงสิเนาะพากันงงสิเนาะ
งงเลยเนาะบ่บอกตรงๆมันติดขาดอีหยังตัวจังบ่บอกตรงๆ63บ่ว่า63แม่
บอก ถามไป ถามไป เดี๋ยวให้เทวดาลงมาช่วยถามไป
เออเทวดาลงมาแล้ว
อืมอืมอืม
มาแรง
เทวดาลงมาแล้วนะ
จ้า
สวยมากเลยดอกไม้สีเหลืองชอบดอกสีเหลืองนะลูก ชอบมากนะลูก
จ้าพวงมาลัย
ชอบมากเลยเนาะ
จ้า
ครับ
อยากร่ำอยากรวยเลยเนาะอยากมีอัดเยอะๆแม่ก็ให้ตรงๆตามตัวตรงๆจะได้มีนางร่ำมาพร้อม
อ่า ใช่สิใช่สิมาสิมา
ครับ
ต้องใส่สิลูกเอามาต้องใส่สิลูก FC ใส่ลูกใส่ ใส่กองสวยมากเลยนะลูกเนาะ ใส่สิลูกใส่ให้แม่เอามาก็ใส่
ตามตัวตรงเส้นหน้า
หลานก็อยู่ในนี่นะลูกอยู่ในนี่นะหลานอยู่ในนี่นะ
วางบ่ได้เอ็น
อยู่ในนี้7 คนนะลูก
โอ้ค่ะ
7 คน
7 คน
<coughs>
แม่นนะแม่3 ตัวเลยนะ
บ่ได้เอามาสับอยู่รถ
25
25 25
25ลูก25
25หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
แต่ปึ๊บ มีปากกา นี่ค่ะ
อยู่รถ
25
จุดให้แม่ด้วย
ถูกใน25
จุดไหม้ทุกดอกนะลูก
นิด นิด อุ้ยตายตายตาย
จุดเลยจุดทีเดียวให้ไหม้หมดเลยนะ
มือมันสั่น
มือสั่นแล้ว
อยากแล้วเนาะลูกจังมาหา
ยังบ่ติดเลย
ให้มันติดเทียนจุดลูกเทียนจุดแล้วมันยังจะไหม้
แม่ก็ใจร้อน แต่ขี่เครื่องบินละใจร้อนคักเนาะ
เดี๋ยวเลขเครื่องบินจะบอกอยู่นะ
มีเลขเครื่องบินบอกเลย
เอาหมายเลขเครื่องบินน่ะลำสีขาวใหญ่ๆนะที่ขี่เมื่อคืนน่ะ
สีชมพูนะไม่ใช่สีขาวแม่เอาสีชมพูสีชมพูสีเหลือง
แต่เมื่อคืนคือขี่สีขาว
ขาวแม่ขี้ซะแล้วลูก
เครื่องบินลำสีขาวสี
แม่ขี้ซะแล้ว
บอก
ใช่
บุกแบบนั้น
เปียกก็ต้องไหม้
ใหม่แล้ว
ต้องไหม้ต้องไหม้เขาต้องไหม้
หายอยู่ค่ะ
เขาต้องไหม้ เขาต้องไหม้ เปียกก็ไหม้
มันตีขาดหยังโต้แม่จังบ่ให้ตรง
จุดเถอะจุดแล้วมันไหม้ให้หมดก่อนเดี๋ยวแม่บอก
แม่ก็อย่ายับ
ตามมาสิ
ก็ตามเอาเลขดิ กว่าจะรวย
จนกว่าจะรวย
คนอื่นคิดถึงเยอะแยะเลยเนี่ย FC คิดถึง ค่ะโอเค
จุดไหม้หมดแล้วนะ
ยังพี่นิด
ห่อง
นิด
ขอรางวัลที่หนึ่งบ่ได้บ่เจ้าแม่
ขอรางวัลที่หนึ่งเลย
ลงมาสร้างบารมี มาโปรด
ให้ถูกนี่เด้อแม่เด้อสิสร้างศาลาอยู่เห็นบอกเขาลือศาลาอยู่วัดนั่นน่ะ
คือพศ
พศศาลา แม่บอกน้ำแล้วก็มาขอน้ำแม่เนาะ เห็นบอก จะสร้างศาลาใหม่แล้ว
ถูกกับหัวดอก
เอ้า
มันเป็นไรลูกมันเป็นไร
ใครบอกซื้อบนล่าง
กลับ
กลับหัวก็ซื้อบนล่าง
ไม่ต้องกลับเขาคืนนะกลับไปข้างเขาไงลูก ขึ้นกลับขึ้นขึ้นลงลง
จำซอยเด้อ
ขึ้นลงลงนะลูก
อย่าบอกเป็นคำในได้แม่อย่าบอกเป็นคำมันนี่ได้เอาตรงๆนี่
เอาแบบจะๆนะแม่
เอาจะๆเลย
29 บาท29 29ใส่เรื่อง
มีเศษกบาทบ่
ไม่เสียไม่เสียเรียนไหม
เรียนมีไม่ได้เรียน
มันมีอยู่29
พี่
ไปที่ไหนอีก9 บาทนี่
นี่แหละครบแล้วล่ะสาธุ ครบแล้วนี่แหละ929 บาท
เอาหน้าใหม่
พญานาคพญานาค
โอ้สาธุ จะได้พญานาค
พญานาคไปหาแม่นะ
โอ้พญานาคไปหาแม่ สาธุ ไปบอกว่ายังไง
ไปเล่น
อ๋อเพิ่นก็มีพญานาคอยู่ด้วยดิ เพิ่นไปเล่นด้วย
ไปยังไงมาไงนะลูก
มาขอเลขกับแม่แล้ว ขอเลขรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่
เอาไปให้แขวนหมดยังผ้ามัดยัง
ยังบ่มัด
มัดเลยมัดสวยๆลูกสวยๆหายเหนื่อยแล้วล่ะลูก
หายเหนื่อยแล้วบอก
จ้ะ
เออใจเย็น ผ้าเจ็ดสีกันมาถวายด้วยแม่เด้อนี่เด้อ
ที่แม่มัดเองก็ได้นะ มัดหมดเลย
ตอนนี้พาเจ็ดสีของที่คอแล้วนะ
พวงมาลัยมาเลย
พาเจ็ดสีของคอแล้วนะครับ
จ้า ให้แต่แม่มัด
ดอกไม้สองอัน
ขอยุติ
ไม่ต้องเป็นหวยนะลูก
ผมเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ดอกไม้ไม่ต้องเป็นหวยนะ
รู้สึกว่าเน็ตไปบ่รอด ช่องใหญ่เพิ่นหลายนะครับ
พวงมาลัยอย่างสวยเลย
ส่ำนี้กันเด้อนะครับผม
ของคอแล้วนะ
แล้วจะว่าแม่
พวงมาลัยของคอแล้วนะ วันนี้คงสิตรงๆ
มาจากอินเดีย
มาจากอินเดีย
เพิ่นไปเที่ยวพุทธคยาติเนาะ
นะ ไปอินเดียมา ขึ้นเครื่องไปเมื่อคืน เห็นไหม ได้ขึ้นเครื่องเลยเนาะ
เอาอันนั้นไหมแม่เลย ของอะไรเนี่ย ของแม่ ของสวยๆ มา ดอกไม้มา
ดอกไม้ใช่ไหมครับ ขอดอกไม้
ใจดีเลยเหรอ มัน
ใจเย็น
ไปลงเครื่อง
ยายไปลงเครื่อง แม่ไปลงเครื่อง
หวยอะไร หวยเครื่องบินเนาะ
ครับ
เครื่องบินเหรอแม่
เครื่องบินแม่
ให้มันเข้ากับกองสลากด้วยเด้อ
เลขเครื่องบินต้องเข้าตรงกับเลขกองฉลากด้วย
วันนี้วันจันทร์
จ้ะ
ตรงวันที่ 7 บอก
ครับ
วันนี้ที่ 7 ใช่ไหมลูก
วันนี้ที่ 5 ครับ
5 6 7 เนาะ
5 6 7 นะวันนี้
5 6 7
5 6 7 ครับ
อ๋อ ไม่มีเสียงเหรอครับ เสียงอยู่ไหนเนาะ เสียง เสียงอาจจะเบานะครับคุณผู้ชม
อยู่หน้าตักแม่
ครับ ขอสามตัวนะครับ
ขอสามตัว
ขอสามตัวหน่อย
ล่าง ยิ้มเนาะ อารมณ์ดีค่ะ เลขขอสามตัวเลยเด้อ ไปฮอดมาเลเซียปัน อินเดียปัน
ได้มาแล้วหวยไม่ต้องเอานะลูกนะ
เอากับแม่นี่ล่ะ
ที่ได้มาแล้วนะ
ครับ
ได้มาแล้ว
จ้ะ
อ่ะ เขียนแล้วนะครับคุณผู้ชม เขียนแล้วนะครับ เขียนแล้วนะครับ เขียนแล้วเด้อ เป็นเลข อะไร 784 784
784
784 แล้วก็ 45 784 แล้วก็ 45 นะครับ
845 FC เดี๋ยว
784 แล้วก็ 45 ครับ
โชว์มาทางนี้หน่อย
784 แล้วก็ 45 นะครับคุณผู้ชมอ่ะซูมซูมซูม
784แล้วก็45
784 แล้วก็ 45 นะครับ พิมพ์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมพิมพ์กันด้วยเด้อ FC พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนนะครับ 784 แล้วก็ 45 ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
ใกล้เลขยังอ่ะ
784
พอแล้วแม่พอแล้วจ้า
ตัวเลขปริศนาเป็นเลขอะไรนะ
ถามยังน้อ
คนมาเยอะมากเลยนะ
จ้า
เขามาทุกวันนะ
โอ้ก็มา
คนมาเยอะมาหาแม่
แม่แม่
เขามาทุกวันนะเขาได้ทุกวันนะเขาได้นะลูก
ปริศนานะครับไม่ปริศนานะครับคุณผู้ชม 784 แล้วก็ 45 นะครับ
784กับ45เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
784 แล้วก็ 45 นะครับ
ชัดเจนนะ
แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมดูด้วยกัน
ผ่านร่างเขียนให้ครับ
สาธุนะครับขายตัวเลขแล้วนะครับก็คือเลข 784 แล้วก็ 45 นะครับ
ใส่เข้าพอดีเลย
7 8 4 4 5
84ก็ได้นะ
784 แล้วก็ 45 เนาะ
ก็อย่าลืม14ด้วยนะครับกลับไปกลับมาเผื่อ
ปังปังเฮงเฮงๆนะครับ ตามด้วยสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ สาธุกัน 45 เอ้า
45แล้วก็
ตัวนี่ปริศนาเนาะตัวฝั่งนี้เนาะ
72นะครับ
ครับ อาจจะเป็นปริศนานะครับ
ครับ
เบิ่งน้ำเนี่ย
แคปไปเลยนะครับผม
อ่ะนะครับแคปไว้เลยนะครับ
72
หลักกา72ครับ
ครับ
ตัวนี้คือแยกออกมาแยกมาต่างหาก
ครับ
ก็คือมันเลขที่คุณแม่ตะเคียนที่เขียนให้เนาะ
ครับผม
ก็คือเลข 784แล้วก็45แต่ว่าเลข 72 นี่เป็น
เป็นเลขปริศนา
เป็นเลขปริศนานะครับคุณผู้ชม เป็นเลขปริศนานะครับเนาะ
ครับ
อ่ะขอ
โอเคตามนั้นนะครับเนาะ
เคลียร์ตามนี้ครับผมตามนี้เลย <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบ